อ้วนไหมเนี่ย
ไม่
อ้วน
อืมก็
เอาแค่ตรงนี้ได้ไหม
เอาแค่ตรงนี้เออได้ได้
เรา ปักหมุดร้านขนมครกเจ้าอร่อยนะคะ เราเห็นคนแบบต่อกันเยอะมากเลยใกล้ๆบ้านเราด้วย ตรงนี้ขายไหมเนี่ย ถึงแล้วค่ะ ขายด้วยตรงนี้นะคะ หอมแบบคลุ้งไปทั่วรถเลยค่ะ คราวที่แล้วเรามา คุณป้าแบบขายหมดไปแล้วตอนหกโมงครึ่ง ตอนนี้นะคะ หกโมงยี่สิบเอ็ดค่ะ มาแต่เช้าเลย สรุปก็คือ อร่อยนะคะ เหมือนขนมครกโบราณสมัยก่อนเลยค่ะ คุ้มค่าที่ตื่นเช้ามากิน อยากกินซาลาเปาหมูแดงมากๆนะคะ ไปที่ร้านร้านจะเวฟให้ดิฉันบอกว่าไม่ได้ค่ะ อยากกินนึ่งค่ะ ร้านบอกรอนานนานรอได้ค่ะ ก็นึ่งมันดีกว่าเนาะมันดึงๆกว่าเนี่ยมันไม่แห้ง สวยไม่มาก แต่เรื่องมากอ่ะ ใช่
Action.
ค่ะ ตอนนี้นะคะมีร้านราเมงโงะนะคะ ที่แบบว่าเราอยากมามากเลยในลพบุรีนะคะ ก็คือร้าน คันไซราเมงนะคะ อยู่แถวปั๊มปตทตรงปัตตานี่เองนะคะ ค่ะ ได้ยังคะน้อง
ใช่ครับ
โอเค สรุปพี่อยากทราบค่ะว่าทงคัตสึราเมงกับโชยุราเมงต่างกันไหมคะ
ต่างกันที่น้ำซุปครับถ้าทงคัตสึราเมงครับจะเป็นซุปกระดูกหมูครับ ใช้เวลาเคี่ยวประมาณห้าถึงหกชั่วโมง
อ๋อ
ถ้าเป็นโชยุราเมงก็จะเป็นซุปโชยุครับใช้เวลาเคี่ยว
น้อยกว่า
ประมาณสาม
อ๋อ ก็คือมาจากโชยุกับอันนี้กับการเคี่ยวของซุปกระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตากัน ค่ะ ร้านสงบเงียบดีมากค่ะ แต่สิ่งที่วุ่นวายก็คือ
มันจะไม่สงบต่อไป
อีพวกนี้ค่ะ
เจ็ด
ให้โลกรู้ว่า action
Action ของใคร
action ให้รู้ว่า no mouse เอ่ออันนี้นะคะก็จะเป็นทงคัตสึราเมงนะคะ แล้วก็กุ้งเทมปุระ แล้วก็ซูชิด้วยค่ะ
ชมข้างในไหมคะ
เดี๋ยวรอใครใครเค็มกว่ากัน
นี่เค็มกว่า
หรอ อันนี้โชยุราเมงนะคะ
เอออันนี้ก็จะออกแบบ บอกท่านผู้ชมไปว่าหมูมันนุ่มมาก
อืม โอเค recommend ค่ะ
หมูนุ่มมาก
หมูนุ่มมาก
อืม
เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ
อันนี้คืออะไรเส้นนุ่มน้อย
ไม่เขาไม่ ใช่ อันนี้ร้าน recommend มานะคะ
ถ้านุ่มมากไปมันก็จะอืม
วิดูควันดิ
ค่ะ
อือหือ ควันดี
อืมนี่ขนาดว่านุ่มน้อยก็นุ่มแล้วนะ
รับทานกันค่ะ
อืมคือมันเป็น
ตอนนี้นะคะเรามาอีกร้านหนึ่งแล้วค่ะ คุณค่าที่ดิฉันคู่ควรมากค่ะทุกคน นอนได้เลยนะคะ ชื่อว่าร้าน เซเล่แอนโค
เซอร์เล่เหรอ
เดี๋ยวถามเจ้าของอีกทีหนึ่งด้วยความมั่นใจนะคะ ดูบรรยากาศร้านคร่าวๆไปก่อนวิข้างบนสวยนะเพิ่งสังเกตเห็น
เออจริงด้วยว่า
โอ้
เหมือนอยู่ cosmetic เลยอะ
สวยใช่ใช่เซฟอร่า เดี๋ยวเดินดูร้านกันค่ะ เสิร์ฟเองเลยนะคะ นี่เรามีอะไรบ้างคะ คุณนั่งให้สบายใจก่อน ดิฉันเราก็จะมีดิฉันเราก็จะมีแปลว่าอะไร เค้กแครอทค่ะ อันนี้อะไรคะคุณ
Pink Lady
Pink Lady ผู้หญิงชมพู อันนี้ Yellow Lady เหรอคะ
อืม no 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 ยูสุ
ยูสุค่ะ และดิฉันแน่นอนค่ะ กินกาแฟ เป็นชีวิตจิตใจ
อันนี้คือ
เอสเปรสโซ่
โยสุ lemon honey
ค่ะยูสุ lemon honey ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
คนดิฉันเจอตีนเพื่อนในกล้อง
แต่ถ่ายไม่เป็นอ่ะ ถ่ายยังไงถึงจะสวย
ใครก็ได้ช่วยมาหน่อยแต่กูอยากกินนะทำไมวันนี้กูอยากกินทั้งวันเลยวะ
เป็นเมนเหรอ
เป็นเมนทุกวัน
วันมาม่า
เอออุ้ยคุณผู้ชมดูนี่นะคะน่ากินสุดๆเลยเค้กแครอทค่ะ กับ เอ่อ อะไรนะลืมชื่อ เอสเปรสโซ่ค่ะอืม อะไรหรอ อ๋อแสงกำลังเข้า
หลี เลนจี
อร่อยค่ะ อร่อยเค้กแครอทอยู่ ซึ่ง